ทำไมถึงสมัครเข้าร่วมโครงการนี้เอ่ย
เพราะว่าอยากมีประสบการณ์ในการแข่งขันทำเกมค่ะ
โครงการนี้เหรอคะ
ผมอยากเรียนรู้การเขียน Unity เอ้ยการทำ Unity แล้วก็เขียนสคริปต์ C# ครับ
ก่อน ค่อนข้างจะได้ อะไรเยอะมากค่ะคือ
จากการเขียนสคริปต์ C# การทำกราฟิก แล้วก็การทำพวกระบบในเกมอะครับ
แต่พอมาเรียนที่นี่ก็คือได้ความรู้มาทางฝั่ง 2D เพิ่มขึ้นทั้งโค้ดแล้วก็ทั้งแบบว่าระบบการทำงานอะไรที่
สนุกครับ ได้เจอเพื่อนได้อะไรอย่างนี้ด้วยครับ โครงการของมหาลัยนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับ เปิดโอกาสให้เด็กมัธยมเนี่ย ได้เข้ามาศึกษาวิธีการสร้างเกมก่อน แล้วก็ได้ทราบว่าตัวเองมีความชอบแบบไหน เผื่อจะได้แบบในอนาคตจะได้ตัดสินใจเข้ามหาลัยถูกครับ